ใหม่พัชรีเคลื่อนไหวสั้นๆหลังป๋อณัฐวุฒิไม่ตลกด้วย เพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เรียกได้ว่ากลับมาเป็นกระแสฮิตอีกครั้งสำหรับเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะของศิลปินดังเดือนเพ็ญ เด่นดวง วงหมอลำโด่งดังเมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว หลังกลับมาเป็นเพลงฮิตใน ติ๊กต็อก โดยเนื้อเพลงที่ฟังดูแล้วต้องเอในลักษณะสองแง่สองงาม จนเป็นไวรัลโด่งดังไปทั้งโลกโซเชียล และในเวลาต่อมาป๋อณัฐวุฒิขำไม่ออกกับเพลงนี้ โดยเขาได้กล่าวว่าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี พยายามเข้าใจนะว่าผมอาจจะมาจากดาวดวงอื่น แต่ดันมีชีวิตมาจนถึงต้องอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้ พยายามเข้าใจมาตลอด แต่สิ่งที่รับไม่ได้จริงๆแล้วไม่ตลกคือ มีการร้องเพลงแล้วใส่คำว่าอวัยวะเพศหญิงชายในเนื้อเพลง แล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องตลกขบขัน ผมว่ามันหยาบคาย หยาบโล้น ตื้นเขิน ไม่รับผิดชอบและกังวลว่าเด็กๆในวัยที่ยังไม่พร้อม มาเปิดดูคลิปเพลงพวกนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็พูดกัน ใครๆก็ร้องกัน แล้วเรื่อง ร้องบ้างดีกว่าสนุกดีฮาดี เอาจริงดิ นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันครับ ผมไม่ได้โลกสวยนะ แต่ใครชอบช่วยตอบผมที ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังอยู่ในใจ เอาไว้มาระบายให้ฟังละกัน วันนี้เอาไปเรื่องเดียวก่อนนะ ล่าสุดใหม่พัชรีนักร้องหมอลำดังนั้นได้เคลื่อนไหวสั้นๆ โดนใจชาวเน็ตหลังป๋อณัฐวุฒิไม่ตลกด้วยเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ โดยเธอนั้นได้แชร์ข่าวดังกล่าวที่พระเอกดังไม่ตลกกับเพลงดังกล่าว พร้อมโพสต์ระบุข้อความว่าส่งใหม่พัชรีไป พร้อมอิโมจิหัวเราะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่คอมเมนต์ว่า ป๋า มาเลย ป๋ามาเลยอ้าย ต้องเจอ ต้องเจอใหม่พัชรีชีวิตที่ดูเครียดนะป๋อ หมอลำเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเฮียเฮียไม่เข้าใจหมอลำเหรอคะ อย่าไปฟังเพลงอื่นได้นะคะ ไม่ต้องมาฟังหมอลำค่ะ ทางคนอีสานเขาชอบหมอลำแบบนี้ค่ะ รักหมอลำค่ะ